ได้ ประมือกันบ้าง จอมยุทธ ถ้าจะทำแต่ของง่ายๆเนี่ยมันก็ไม่เก่งเนี่ยมันต้องแบบยากๆบ้างนะโอ้โหง่วงฝืนอดทนสู้เนี่ย จิตใจมันจะแกล้วกล้าอาจหาญจอมยุทธนะ ซึ่งมันก็จะมีผลดีต่อการใช้ชีวิตในสังคมนะก็ เวลาเราต้อง ต่อสู้ด้วยกำลังใจ เนี่ยเป็นการฝึกไว้ ชนะใจตัวเอง นี่ก็มีคำถามขึ้นมาจาก น้องๆนะครับเป็นคำถามที่น่าสนใจเหมือนกัน เขาก็ถามว่า เวลานี้เขาก็มีความสุขดี แต่สิ่งที่กำลังฝึกเนี่ยก็ได้ยินว่าเป็นหนทางแห่งการพ้นทุกข์ เขาก็ยังไม่ได้ทุกข์อะไรเขาก็มีความสุขในชีวิตดี เขารอให้มีความทุกข์แล้วค่อยมาฝึกดีไหมนะ ผมก็บอกว่า ถ้าเราจะหัดว่ายน้ำเนี่ย เราหัดว่ายน้ำก่อนที่เราจะตกน้ำดีกว่ามั้งนะ อันนี้คือความจริง ถ้าเราไปรอหัดว่ายน้ำตอนที่มันตกน้ำเนี่ย มันจะเอาไม่อยู่นะ แล้วมันจะฝึกไม่ทัน เราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นวันไหนกับใครๆไม่เคยมีใครคิดหรอกแล้วว่าชีวิตของเราจะต้องประสบพบกับเรื่องร้ายแรงรุนแรง วันที่มันมีความทุกข์เนี่ย เรานึกไม่ออกนะว่ามันจะเป็นยังไง เราอาจจะไม่เป็นอะไรเลยก็ได้หรือมันอาจจะเป็นมากๆเลยก็ได้ เหมือนเรื่องที่เล่าให้ฟังจาก เหตุการณ์จริงของแต่ละบุคคลเนี่ยบางคนก็คิดสั้น คิดแบบนึกว่ามันจะ ทำให้อะไรดีขึ้นอย่างเช่นการฆ่าตัวตายอย่างนี้ จะเล่าความจริงเรื่องหนึ่งให้ฟัง ครูบาอาจารย์ที่ท่านมีอภิญญา ที่ท่าน มองผ่านมิติได้เนี่ย ครั้งหนึ่งท่านนั่งอยู่หน้าบ้าน ท่านก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่านหน้าบ้านไป เดินผ่านหน้าบ้านไปด้วยความทุกข์เศร้า สักพัก ก็เห็นผู้หญิงคนนั้นเดินกลับมา ฟังดูดีๆนะครับ แล้วก็มีเสียงคนวิ่งกันตึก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 มา แล้วก็ตะโกนว่าผู้หญิงผูกคอตายผู้หญิงผูกคอตาย ผู้ชายก็วิ่งผ่านหน้าบ้านท่านไป แล้วเดี๋ยวสักพักผู้ชายกลุ่มนั้น ก็แบกร่างผู้หญิงที่ตายแล้วที่ผูกคอตาย กลับมา รู้ไหมว่า มันคืออะไร ผู้หญิงเดินผ่านหน้าบ้านท่านไปตอนนั้นยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ไปผูกคอตายที่ต้นไม้ หลังจากนั้นผู้หญิงคนเดิมก็ผ่านหน้าบ้านท่านไปแต่ตอนนั้นตายแล้ว เศร้าหมองมาก ตอนเดินไปก็เศร้าหมอง ตอนเดินกลับที่ไม่ใช่คนน่ะเศร้าหมองยิ่งกว่า หลังจากนั้นก็มีคนวิ่งกันมาตึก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 เพราะมีคนเห็นผู้หญิงผูกคอตายก็วิ่งไปเอาศพ ขากลับมาอีกทีก็คือศพของผู้หญิงคนนั้น ท่านบอกว่า ผู้หญิงคนนี้ ทุกข์มากในชีวิต เธอ อยากได้บ้าน แล้วก็เธอไป ต้องการจะได้บ้านหลังใหญ่หลังหนึ่ง สามีก็ทัดทาน เนื่องจากว่า เงินของเราไม่พอที่จะไปจ่ายบ้านหลังนั้น แต่ด้วยความที่ผู้หญิงคนนั้นอยากได้มากไม่ยอมฟังคำทัดทานของสามีเลย จึงตัดสินใจ เด็ดเดี่ยวที่จะซื้อบ้านหลังนั้น แล้ววันหนึ่งข้างหน้ามันเกิดวิกฤตทางการเงิน ไม่สามารถจ่ายบ้านหลังนั้นได้ บ้านจึงถูกยึด เมื่อบ้านถูกยึด ก็เริ่มทะเลาะกับสามีเพราะว่าก็ทัดทานเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้ว จึงเกิดการทะเลาะกันสามีก็เลยเลิกแล้วก็หนีไปอยู่ที่อื่น เธอก็จึงช้ำใจ บ้านถูกยึดเงินก็หมด สามีก็ไปทุกอย่าง เหมือนกับ หมาล่าเนื้อวิ่งไล่ล่าทันทุกตัวเลย ไม่รู้จะไปทางไหนจึงผูกคอตาย ท่านบอกว่าถ้าผู้หญิงคนนี้อดทนอีกสัก3 เดือน ความทุกข์ในใจมันก็จะค่อยๆจางลงไปและเธอก็จะพบทางออกและเธอก็จะสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ แต่เธอกลับตัดสินใจด่วนตัดสินใจในเวลาอันสั้นนึกว่าการฆ่าตัวตายจะเป็นทางออก แต่เปล่าเลย เธอจะต้องจมอยู่ในกองทุกข์แบบก่อนที่เธอตายเนี่ย แล้วก็ลงไปอยู่ในที่ที่ปิดแล้วก็มืดแล้วก็จมอยู่ในความเศร้าอย่างนั้นนะ เป็นแสนเป็นล้านปี ถ้าเธออดทนเป็นมนุษย์อีกสักหน่อยเนี่ยเธอจะพบความจริงจากความทุกข์ที่ยังไงมันก็ต้องเสื่อมสลายไปในที่สุด เพราะฉะนั้นก็เป็นอุทาหรณ์ สำหรับคำถามที่บอกว่า รอให้ทุกข์ก่อนดีไหมแล้วค่อยมาปฏิบัติ มันเสี่ยงนะ เหตุการณ์ครั้งเนี้ยอย่างครั้งเนี้ยหรือว่าเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังต่างๆคนเราไม่รู้นะอยู่ๆมันเจอปังเข้ามาต่อหน้าต่อตาเนี่ยมันนึกไม่ออกหรอกว่าเราจะเป็นยังไง หรือแม้แต่คุณพ่อของผมเองเนี่ย ตอนมีชีวิตอยู่ท่านก็เป็นคนดีคนดีที่สุดเลย ใครๆก็ยกย่องเชิดชู ทำงานอยู่ข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการ ก็ได้โล่ได้อะไรคนดีสีสังคมอะไรเยอะแยะ กินอาหารก็กินแต่ชีวจิต พอเกษียณมาอายุ60เกษียณก็เดินป่าท่องเที่ยวเขาใหญ่ มีชีวิตผจญภัย ซื้อข้าวซื้อของไปแจกพวกกบป่าไม้ที่อยู่ในป่า วันหนึ่งไปตรวจร่างกายธรรมดาธรรมดาเลย ไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไรกับร่างกายเลยไปตรวจธรรมดาเนี่ย หมอบอกเป็นมะเร็ง ทั้งที่ตรวจร่างกายทุก6 เดือน พอหมอบอกเป็นมะเร็งปั๊บก็ตรวจเลยตรวจให้ละเอียดก็พบว่าเป็นมะเร็งลำไส้ ผ่าวันรุ่งขึ้นเลย เพราะเห็นแล้วว่ามะเร็งโตเร็วมาก ทั้งที่ร่างกายก็แข็งแรง ผ่าเสร็จปั๊บทุกอย่างก็ดูดีไปหมด หัวเราะเอิ๊กอาร์กมีคนไปเยี่ยมโอ้นี่คนไข้มะเร็งทำไมมีความสุขอย่างนี้ เสร็จแล้วพอหมอกำลังจะให้ออกจากโรงพยาบาลเริ่มรับประทานอาหารเข้าไปอาเจียนออกมาหมดเลย จึงเข้าไปทำอัลตราซาวด์ใหม่ พบว่าบริเวณที่ผ่าตัดมีแต่พังผืดเข้าไปรัดเต็มหมดเลย หมอจึงต้องผ่าตัดครั้งที่สอง ถึงตอนนี้คนที่ร่าเริงเศร้าหมองลงอย่างรวดเร็วเลย มีความทุกข์กังวลใจไม่มีที่สิ้นสุด ถามหมอว่าแล้วรู้ได้ยังไงว่าผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งแล้วจะไม่มีพังผืด หมอก็ตอบไม่ได้มันควบคุมไม่ได้ พอผ่าตัดครั้งที่สอง ก็เป็นพังผืดอีก ถึงตอนนี้จบกันแล้ว หัวจิตหัวใจที่เคยเข้มแข็ง เริ่มห่อเหี่ยวร่างกายเริ่มทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็ว เหลือแต่หนังหุ้มกระดูกในเวลาอันรวดเร็วเลยเพราะอาหารลงไปไม่ได้ จากคนที่เดินป่ากินชีวจิต กินชีวจิตมาตลอดแต่เป็นมะเร็งลำไส้ครับ อนิจจังไม่เที่ยง แล้วเมื่อถึงเวลานั้นรู้ไหมว่าคุณพ่อ เรียกผมเข้าไปใกล้ๆแล้วก็บอกว่า สอนพ่อปฏิบัติธรรมหน่อย พ่อเป็นคนเดียวในบ้านที่ไม่เข้าปฏิบัติธรรม เพราะพ่อบอกว่าพ่อเป็นคนดีอยู่แล้วพ่อไม่ต้องปฏิบัติ แต่พอถึงวันนั้นจริงๆไม่มีใครรู้นะครับจิตใจเศร้าหมองห่อเหี่ยวลงอย่างรวดเร็ว คนที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยท่านไม่รู้หรอกที่นั่งอดทนแข็งแรง ปวดขาจะตายแล้วยังไม่บอกพอสมควรสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะ ขณะที่ท่านกำลังอดทนอดกลั้นเข้มแข็งอยู่ตอนเนี้ย มันจะส่งผลต่อไปในอนาคตที่จิตใจของท่านจะเข้มแข็งมาก แต่ถ้าโอ้อะไรก็ไม่ไหวอะไรก็ป้อแป้อะไรก็ห่อเหี่ยวเนี่ยท่านไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงเลย ถึงเวลานั้นน่ะมีแต่ป้อแป้อย่างเดียว ใครก็ตามที่ทั้งง่วงทั้งอดทนทั้งหลัง ไม่ยอมตายเป็นตายตายเป็นตายนี่แหละคนแบบนี้แหละที่จะประสบความสำเร็จ พ่อบอกว่าสอนพ่อปฏิบัติธรรมหน่อย ผมก็ค่อยๆบอกท่านไปทีละขั้นตอนเล็กๆน้อยๆ สักแป๊บหนึ่งพ่อก็ลืมตาขึ้นมาแล้วก็ร้องไห้ แล้วก็บอกว่าพ่อทำไม่ได้ พ่อทุกข์มาก พ่อเจ็บพ่อปวดพ่อทุกข์มากทำยังไงพ่อก็ไม่สามารถวางมันลงได้ ผมรู้แล้วว่าการสอนคนว่ายน้ำตอนที่เขากำลังจะจมน้ำทำไม่ได้ ไม่มีทางเลย เหลือทางเดียวต้องโยนห่วงยางให้เกาะ ก็พูดแต่เรื่องดีๆเรื่องแต่พูดแต่เรื่องเป็นกุศลให้ฟัง เท่านั้นเอง พอหยุดพูดใจก็ไปเกาะเรื่องเดิมอีก ทำไมผมถึงบอกว่าคิดพอเป้งให้กลับมารู้ลมไว้เป้งให้กลับมารู้ลมไว้เพราะมันจะเริ่มฝึกที่จะละอารมณ์ ฝึกที่จะละความคิดฝึกที่จะละอารมณ์การปรุงแต่งทั้งหมดจะถูกวางลงแล้วท่านมารู้ลม แต่พ่อทำไม่ได้ เพราะปล่อยให้ความคิดลากไปเรื่อยๆแล้วมันทุกข์ไม่หยุด เมื่อไหร่ก็ตามความคิดมันเข้าลูปตอนนั้นคนจะบ้านะ ถ้าคนที่กำลังมีความทุกข์จริงๆแล้วเมื่อไหร่ความทุกข์มันเข้าลูปเนี่ยมันจะคิดวนอยู่เรื่องเดียวนะ แล้วความคิดจะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะ กิเลสจะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วถึงตอนนั้นท่านจะตัดมันไม่ขาดนะ มันเหมือนเชือกที่ควั่นแข็งขึ้นเรื่อยๆแข็งขึ้นเรื่อยๆแข็งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ จะเป็นโรคประสาทนะ อย่างเด็กที่เล่าให้ฟังที่เป็นคณะแพทย์อะไรเนี่ยนักศึกษาแพทย์เนี่ย เขาบอกเลยว่าความคิดมันเริ่มเข้าลูป พอบอกว่า ตบมือสิตบมือสิ ตบยังไงอ่ะ ตบมือ ตบมือคือการรู้ลมไง ขณะที่เขากำลังนั่งฟังผมบรรยายเนี่ยขณะนั้นเนี่ยโรคเก่ามันกำเริบ มันเกิดไปคิดถึงผู้ชายที่ซ้อมเขา แล้วก็เขามีความทุกข์ขณะที่เขากำลังความคิดมันกำลังเริ่มเดินไปเนี่ย เขากำลังทุกข์ แล้วเขาก็กลับมารู้ลมหายใจ ขณะที่กำลังนั่งฟังบรรยายเขาก็เริ่มรู้ลมพอรู้ลมปุ๊บความคิดมันดับ เขาเอะใจขึ้นมาเลยเฮ้ย พอมันเริ่มคิดอีกเขารู้ลมอีกมันดับ พอเริ่มคิดมันรู้ลมอีกดับ เขาเริ่มเห็นแล้วเฮ้ย มันแค่นี้เอง เริ่มมีกำลังใจ หลังจากผมบรรยายเสร็จ เขาออกมาแสดงความรู้สึกต่อหน้านักศึกษาที่นั่งอยู่ เขาบอกว่า อาจารย์ประเสริฐพูดถูก ทุกครั้งที่เรื่องเก่ามันเริ่มหวนกลับขึ้นมาเขากลับเข้าไปรู้ลมเขากลับเข้าไปรู้ลมความคิดมันจะดับลงทุกครั้ง เริ่มรู้สึกว่าความคิดมันอ่อนกำลังลง ไม่งั้นเมื่อก่อนถ้าปล่อยให้มันคิดไปเรื่อยๆมันจะเริ่มแข็งแรงขึ้น แล้วจะควบคุมไม่ได้เลยมันจะทุกข์เศร้าแล้วก็จมลงไปเลยจมลงไปอยู่ในกองทุกข์เลย งั้นเราต้องเริ่มฝึกจากตอนนี้นะครับ ผมบอกแล้วว่ามันมีความสำคัญมากๆวันที่คุณจะจากโลกนี้ไปจริงๆมันจะคิดไม่หยุดเลย คุณจะเสียดายทุกอย่างที่คุณเคยทำ อย่าลืมนะว่า สมมติว่าทรัพย์สินที่คุณสร้างมาตั้งแต่วันที่คุณก่อร่างสร้างตัวมาจนกระทั่งสมมติว่า30 ปี 40 ปีเนี่ย นึกภาพผมที่ผมเล่าให้ฟังว่าลุงสูบบุหรี่ โอ้ยอาจารย์ไม่ติดหรอก ลุงสูบมา30 ปีแล้วถ้าติดติดไปนานแล้ว ยังไม่รู้เลย คุณสร้างทรัพย์สินขึ้นมากับมือ 30-40 ปีคุณคิดเหรอว่าคุณไม่ติด ทำไมถึงมีเปรตปู่โสมเฝ้าทรัพย์รู้ไหม วันนี้เนี่ยมานั่งก็ยังคิดถึงงานก็ยังเป็นห่วงงานต้องยังเป็นห่วงบ้านต้องเป็นห่วงทรัพย์สิน วันที่จะจากไปจริงๆมันก็แบบนี้นะครับมันไม่ใช่แบบอื่น ถ้าวันนี้รู้สึกยังไงวันหน้าก็รู้สึกอย่างนั้นแหละถ้าวันนี้จัดการไม่ได้วันหน้าก็จัดการไม่ได้ งั้นถ้าจัดการก็ต้องจัดการกันวันนี้แหละจะเผด็จศึกจะฝึกก็ฝึกกันวันนี้แหละ นะครับถ้าวันนี้ยังพลากไม่ได้วันหน้าจะไปพลากได้ยังไง เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจกันที่ตอนนี้แหละ เรื่องนี้เกิดขึ้นมากับพ่อผมจริงๆ สุดท้ายท่านทำไม่ได้ ท่านทำไม่ได้ทั้งที่ท่านเป็นคนดีมากๆเลย ผมถึงบอกความดีคนดีก็ส่วนหนึ่งแต่คนดีทุกข์มากนะเมื่อจะตายอ่ะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสอยู่นะครับก็เป็นคำถามที่ดี เป็นคำถามที่ดีว่าเราควรจะฝึกตอนที่เราทุกข์หรือเราควรจะฝึกตอนที่เรายังมีความสามารถที่จะฝึก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไม่ได้พูดที่จะบั่นทอนผู้สูงอายุนะครับแต่เด็กๆเนี่ยมีโอกาสดีแล้ว ที่เข้ามาฝึกตั้งแต่ตอนนี้ ยิ่งอายุมากขึ้นไปโอ้ยไปรอเข้าวัดตอนแก่ก็ได้ ไม่เชื่อลองไปถามดูคุณลุงคุณป้าเนี่ยนะ เข้าวัดตอนแก่เป็นยังไงเพราะฉะนั้นพระเจ้าถึงได้บอกว่าเข้าตั้งแต่ตอนหนุ่มๆสาวๆนี่แหละมันยังมีกำลังอยู่ นั่งก็ยังนั่งได้อดทนอดกลั้น ตายเป็นตายมันยังมีกำลังใจอยู่ถึงตอนนั้นบางทีมันท้อแท้แล้วธาตุขันธ์มันก็ไม่ช่วยมันก็ไม่ไหวแล้วนั่งก็ โงกเงกโงกเงกมันไม่ไหวนะ เพราะฉะนั้นหนุ่มๆสาวๆเนี่ยฝึกตั้งแต่ตอนนี้แหละได้เปรียบแล้วนะครับได้ประโยชน์